วันนี้เราจะลองเล่นตัวใหม่อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะแมรี่นี่ว่าโอ้โห คิดว่าแกจะเล่นตัวนี้ในแมตช์ครั้งนี้น่ะเหรอฮะโอ้โหไม่ต้องเลือกกดมาเลยแมรี่อย่าฉันรู้นะว่าตอนแบบว่ากดเข้าเกมนะแกเปลี่ยนตัวแน่นอนชัวร์ โอ้โห ตัวใหม่นี่คือมันต้องเด้งลูกบอลใช่ไหมคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่าใจเย็นๆสิเดี๋ยวนายก็เล่นได้เองแหละน่าโอเคฉันจะเชื่อนายนะอีไล และแล้วเราก็อยู่กันในแมปนครที่ไม่เคยหลับไหลวูฟอเรียนมาอยู่ที่นครไม่เคยหลับไหลนะฮะผมนะแปะเดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนดีกว่า ตอนนี้เนี่ยมีนกฮูกบินมาด้วยนะฮะผมนะ เออยู่ไหนกันนะอุ๊ย อย่าเจอเกรซว่ะรอบนี้ อุ๊ยแย่แล้วไงไม่หัวใจมันเต้นอยู่ตรงนี้ด้วยอะชิบหายละ มันไม่เราไม่อยากเจอคนแรกนะครับผมฟอเรียนเนี่ยเป็นตัวอะไรที่แบบว่าเจอคนแรกตลอดเลยแล้วก็ตุยหาคนแรกอีกตลอดเลยนะครับผมนะและเรามีไทยด้วยไงโอเคเดี๋ยวเรามาปั่นตรงนี้กันดีกว่านะครับผมนะเพื่อดูความสง่าผ่าเผยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะอีห่าเสียงหัวใจเต้นตรงนี้มึงก็อยู่แถวนี้อีกเหรอเอาอีนี่พังเก้าอี้อีกโอ้ยอะไรเนี่ยส่งเสียงร้องอีกแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยต้องไปปั่นอีกเครื่องตรงนู้นดีกว่านะครับผมนะดูเหมือนว่าเกรซจะอยู่ตรงกลางแมปนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนู้นดีกว่าอ้าว อีห่าผู้อย่างรู้โดนอุ๊ยน้องอีไลโดนเกรซตบแล้วอะครับผมล่าสุดโอเคเดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าปั่นตรงนี้ดีกว่านี่เนี่ยปั่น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 ให้เสร็จไวๆหวังว่าคงไม่มีใครล้มนะแล้วก็อีเชียร์ลีดเดอร์ก็คือไปเชียร์ใกล้ๆอีไลอีดอกไม่ปั่นไฟบ้างเลยเหรออีพวกนี้คือไม่ปั่นไฟเลยอ้าว อีห่าอีไลล้มไปแล้วนะครับผมล่าสุดจังหวะนี้โอ้ยล้มกันเก่งแล้วเครื่องก็ยังไม่เดินด้วยแย่แล้วไงโอ้ยขอปั่นก่อนนะครับผมนะไม่งั้นเนี่ยเราไม่ได้ออกจากที่นี่แน่นอนอ้าวมีการ mark คนสวนไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคเหมือนตอนนี้จะมีคนไปช่วยหรือเปล่าขอดูหน่อยดิ โอเคคนสวนน่าจะไปช่วยแหละนั่นๆๆเห็นป่ะนางหมอบอยู่ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ปั่นกันต่อไปนะครับผมนะเพราะว่าเราต้องเสร็จให้ในเครื่องหนึ่งให้ได้ก่อนนะครับผมนะเพราะว่า <chuckles> เครื่องช้ามากเลยตอนนี้อุ๊ยว้าตอนนี้เนี่ยก็คือแบบว่าเหมือนมีการไปช่วยกันนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะช่วยได้ทันหรือเปล่าขอเป็นกำลังใจอ้าว อีห่าล้มเลยอะโอ๊ยอะไรเนี่ยเพ้อเจ้อมากมายโอ้กูต้องไปช่วยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยอุ๊ยอีห่าเดินติดกำแพงด้วยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งอุ๊ยโอเคเดี๋ยววางไอ้ลูกบอลไว้ก่อนนี่เนี่ยวางลูกบอลไว้ตรงนี้แล้วก็ปิ้วมายังไงจ๊ะอุ๊ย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 อ๋ออีห่ากูว่าก็จะมาช่วยสักหน่อยเดี๋ยวรอช่วยอีกคนสวนก็ได้ โอเคโอเคเราช่วยคนสวนนะครับผมเพราะว่าเรามีไทยมาเลยจ้ะอุ้ยโอ้โหน้ำเต็มน้ำเต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวก่อนนะอะไรอีเกสตีกูสิตีฉันสิเออตีฉันโอเคช่วยแล้วล่าสุดโอเคเยี่ยวติดไทยแล้วหนึ่งอุ้ยอย่านะอุ้ยโอ้โหโดนเลยเห็นไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้ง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 หนีก่อนหนีก่อนครับผมหนีก่อนหนีก่อนเราไปล้มในที่ที่ไกลๆก่อนนะผมนะไปล้มที่ที่ไกลๆถ้าแม่งไปล้มใกล้ๆนี่คือเราโดนจับอุ้มแน่นอนชัวร์ไปเดี๋ยวนั่งก่อนหมอบลงก่อน น่าจะล้มโอเคล้มตรงนี้เออเยี่ยวมากล้มเก่งอ้าวอีนั่นก็ล้มเหมือนกันนะแล้วก็โดนอุ้มไปแล้วคนสวนรอดไหมน่ะ ยังรอดอยู่ไหม โอเคยังรอดอยู่นะครับผมนางเฟส2แล้วอีเวนและอีนั่นก็คือฮิวกันอยู่มันก็ยังขยันฮิวกันอยู่นะครับผมนะส่วนเราก็แบบ ขยับขยับขยับการฮิวตัวเองไปก่อน อีหอย ดูเหมือนว่าอีไลจะไปช่วยนะครับผมนะไปช่วยคนสวนโอเคเดี๋ยวเชียร์ลีดเดอร์ก็กำลังเข้ามาตรงนี้แกมาช่วยฮิวฉันหน่อยสิเร็วๆเข้าแล้วก็รีบๆช่วยคนสวนได้แล้วนะโอเคขอบคุณมากครับการฮิวฮิวกันเก่งเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอีไลอีไลโอ๊ยอีไลอีไลช่วยทันไหมโอ้โหไม่ทันอะไรเนี่ยโอ้จะยึกยือยึกยือทำไมก็ไม่รู้งงโอเคฮิวกันก่อนนะครับผมนะฮิวกันก่อนจังหวะนี้ โอ้ฮิวช้ามากเลยเนี่ยอีพวกนี้หุ้ยเดี๋ยวก่อนนะหัวใจเต้นชิบหายแล้วหัวใจเต้นโอ้นั่นไงมาแล้วอีเวนเดี๋ยวหนีก่อนนะครับผมนะหนีก่อนเราจะไม่ยุ่งอยู่แถวนี้นะครับโอ้ยอีห่าเครื่องก็ไม่ติดเครื่องก็ไม่ติดอะไรทั้งนั้นปั่นได้แค่เครื่องเดียวเองโอ้ยอีห่านี่แน่เด้งไปก่อนครับผมหนึ่งเฮ้ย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 มันน่าจะไล่เราปะเนี่ย ใช่ไหมอ้าว ล้มเลยอีเวนล้มเลย <chuckles> อีเชียร์ลีดเดอร์ล้มเลยโอเคอันนี้เก็บมาลูกบอลก่อนนะครับผมนะเฮ้ยอย่าอีเชียร์ลีดเดอร์ล้มอ่ะเดี๋ยวมันเหมือนจะมาทางนี้ว่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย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 มาไหม มาไหมอ่ะ มาไหม แกจะมาไหมอ่ะ โอเคโอเคโอเคเยี่ยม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 มันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้วตอนนี้ โอ้ยแล้วเครื่องก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติดเอ้านางเอาลงว่ะแสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้แน่นอนนั่นไงกูว่าละนั่นไงอีหอยล้มเลยอะไรเนี่ยโอ้ยแล้วก็พากันล้มกันหมดเลยเนี่ยโอ้ยกูปวดหัว เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง ปั่นก่อนนะฮะปั่นก่อนโอเค เดี๋ยวอีเกสมันน่าจะเฝ้าอยู่มันเฝ้าอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวเรารอช่วยดีกว่า ไป มาแล้วฟอเรียนมาช่วยแล้วครับผมฟอเรียนมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โหมันเฝ้าอย่างเดียวเลยว่ะเฮ้ยยังไงเกรซอุ๊ยอีห่ามันเอาหมามากัดโอ๊ยฉันโดนหมากัดฉันโดนหมากัดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไม่ฉันโดนหมากัดโอเคเยี่ยมมากเดี๋ยวกันไว้ ดีมากครับผมกันไว้ให้แล้วโอเคเยี่ยมยอดต่อจากนี้ก็คือตัวใครตัวมันนะครับโอ้ยอีห่า บ้าบอคอหอยทอดมากกูขอปั่นไฟก่อนหนึ่งทีขอปั่นหน่อยนะครับผมนะไม่งั้นเนี่ยเราไม่รอดแน่นอนชัวร์ ปั่นปั่นปั่นหวังว่ามันคงจะจุกกันอยู่นะถ้ามันไม่จุกกันอยู่นี่คือโดนแน่ๆโดนชัวร์ๆ 100% โอเคขยันกันจุกก่อนนะเดี๋ยวขอปั่นไฟก่อน หุยจะบอกว่าเขาจุกกันได้ไวมากอ่ะจุกกันแบบนานอยู่นะดูดิ ก็ถือว่าเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยจุกกันไวอยู่โอเค อ้าวอีห่าอย่าล่อมันมาทางนี้ดิโอ้ยกูกำลังปั่นไฟอยู่อะไรเนี่ยมาล่อทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลยอยากจะล่อมันมาทำไมตรงนี้นะอีเชียร์ลีดเดอร์อีลิลี่นั่นไงกูว่าละล้มเลยโอ้ยแต่อย่างน้อยตรงนั้นก็จุดเสร็จแล้วครับผมนะดีมากแต่เดี๋ยวเราปั่นตรงนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่ามาเลยครับผมมาเลยปั่นให้เสร็จไปเลยครับผมนะตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนอยู่แถวนี้ว่ะ เอานางอุ้มเชียร์ลีดเดอร์แล้วโอเคนางอุ้มเชียร์ลีดเดอร์นะครับผมนะโอ้โหมันอุ้มวางตรงนี้เลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นางเฝ้าเลยว่ะเฮ้ย นางเฝ้าเลยว่ะเฮ้ยหรือว่าเราปั่นต่อหน้านางดีวะ <laughs> ปั่นต่อหน้านางดีกว่าเอาเราใจดีสู้เสือมาปั่นต่อหน้าก่อนนะครับผมยังไงอุ้ยเดี๋ยว แป๊บนี่เนี่ยวางก่อนอย่าปั๊บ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 จะเสร็จแล้วตอนนี้เหมือนเขาช่วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เพื่อนช่วยกันเสร็จเรียบร้อยปั่นเสร็จแล้วหนึ่งมาฮิวกันก่อนฮิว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  <coughs> มาเร็วๆฮิวก่อนฮิวให้เสร็จก่อนนะครับผมนะจังหวะนี้อ้าวเชียร์ลีดเดอร์ล้มเรียบร้อยเชียร์ลีดเดอร์ล้มเรียบร้อยมันโดนอุ้มไปนั่งแน่เลยนะแน่นอนชัวร์โอ้ยลาก่อนนะครับเชียร์ลีดเดอร์ไว้มีโอกาสไว้พบกันใหม่เธอทำดีที่สุดแล้วโอ้ยเรารีบวิ่งหนีดีกว่านะครับผมไปปั่นไฟกันต่อ อยู่ไหนนะฟอเรียนหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเลยนะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเดี๋ยวเราปั่นตรงนี้ดีกว่าโอเคปั่นกันก่อนนะจ๊ะนี่แน่ปั่นกันก่อนปั่นให้เสร็จนะครับผมปั่นให้เสร็จไม่มาทางนี้สินะฮืดจิ้วโอเค เยี่ยวมากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหัวใจเต้นมันมาทางนี้แน่นอนนั่นไงอีห่าแดงๆมาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฉันขอจู้ก่อนเดี๋ยวอย่าทำร้ายฉันอุ้ยวางลูกบอลก่อนแป๊บหนึ่งลูกบอลจ้าวางตรงนี้ก่อนนะจ๊ะนี่แน่วางลูกบอลก่อนแล้วก็พิ้วโอเคเรียบร้อย จุกแล้วจุกแล้วกูจุกแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงมากเดี๋ยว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 อย่านะอีเวนอย่าอุ้ยอุ้ยแกตีฉันไม่โดนหรอกแกตีฉันไม่โดนหรอกแกตีฉันไม่โดนหรอกอุ้ยโอ้โหชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าทำร้ายผมเลยผมแค่ตัวใหม่ที่มาเล่นแบบโง่ๆเดี๋ยวก่อนนะพังไม้ก่อนอีห่าโอ้ยอย่านะอีเวนอย่าทำร้ายกูอย่าน็อกน้ำกูนะ เอือ ไม่ มึงอีเกรซอีเวนอีชั่วโอ้โห ไม่นะกูโดนนั่งแล้วเหรอเนี่ยอีเวน <laughs> โอเคเราเพิ่งนั่งรอบแรกนะครับผมไม่ปล่อยกูไปเถอะอีเกรซอีเวนอีชั่วตอนนี้เนี่ยเราเหลือแค่เครื่องเดียวเองอ่ะโอ้ย อีไรจะมาช่วยไหมน่ะ เฮ้ยจะดูเหมือนว่าเขาจะมาช่วยอยู่นะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เขาต้องมาช่วยแน่นอนเลยดูทรง อีไลนี่เป็นงานว่ะอีไลเป็นงาน ไม่กูจะไม่อยู่ที่นี่แน่นอนกูจะไม่ตายที่นี่ <laughs> มันจะมาช่วยงั้นเหรอเดี๋ยวฉันจะจัดการมันให้ดูเชียวเฮ้ยเดี๋ยวรอฉันก่อนนะฉันไปช่วยโอ้โหแล้วแม่งยืนเฝ้ากันอย่างนี้บ้าบอคอหอยทอดเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยไม่อีไลเธอว่าเธอหาหลุมหนีเถอะเอาอีห่ามันปล่อยหมาไปแล้วมันอัดแล้วมันกัดแกแล้วนะดะนั่นไงกลัวแล้วลุงโดนกัดแล้วนะดะ ไม่อีห่าอย่าตีดิโอ้ยอีห่าตีอีไลทำไมโอ้ยหนีดีกว่าอีเวน หนีดีกว่า ไม่อุ้ยตรงนี้มีหลุมด้วยหลุมเกิดตรงนี้พอดีเลย อย่าล้มเลยอ่ะอีไลล้มเลยอ่ะโอ้ย น่าสงสารนะแก โอ้ยฉันช่วยเธอไม่ได้จริงๆอ่ะฉันก็เจ็บเหมือนกันแล้วก็แม่งหยิบอุ้ยอีห่าตายแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอุ้ยยิบหายแล้วไงแล้วมันเฝ้าหลุมตรงนั้นด้วยอย่าบอกนะว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเรามาข้างหลังยังไงกระโดดก่อนนี่แน่ <laughs> อย่ารอดเฉยอีเวนรอดเฉย รอดเฉยเลยแต่ว่าเสียดายอีไลอะอีไลอุตส่าห์ช่วยเราอีเวน <laughs> กูรอดคนเดียวเว้ย